ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย เป็นปีที่ตลาดก็ค่อนข้างมีความท้าทายมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อที่สูง แล้วก็รวมถึงเรื่องความขัดแย้งนะครับ เรื่อง geopolitical risk ที่เกิดขึ้นต่างๆทำให้การลงทุนนะครับมีความท้าทาย แต่แน่นอนนะครับว่าทีมงาน SCB WEALTH ของเราก็พยายามที่จะปรับกลยุทธ์ในการแนะนำการลงทุนให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า และก็สถานการณ์ของตลาดสำหรับปีหน้าที่เราต้องการจะเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้า Wealth ของเราว่าเรามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะก้าวเป็นธนาคารอันดับหนึ่งด้านการบริหารความมั่งคั่งให้กับลูกค้านะครับอันที่หนึ่งก็คือเราให้ความสำคัญของการให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางในธุรกิจ customer centric เรื่องที่ 2 ก็คือการที่เรานำเทคโนโลยีเรื่อง AI เรื่อง Data Analytics ต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในลักษณะ personalization ดังนั้นในช่วง 3 ปีข้างหน้าเราก็มีความมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นที่ 1 ในธุรกิจ Wealth นะครับ
อันแรกก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกชะลอตัว แต่ละประเทศอาจจะชะลอไม่เท่ากัน สาเหตุหลักมันก็เกิดจากการที่ดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ก็คือ financial condition ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็ปล่อยกู้น้อยลงนะครับ เพราะว่ามีความรัดกุมมากขึ้น สิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลก็อาจจะเป็นเรื่องหนี้ทั่วโลกที่มันเริ่มสูงมากขึ้น อันที่ 2 ก็คือเรื่องดอกเบี้ยจากเดิมที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้น ตอนนี้ดอกเบี้ยก็หยุดแล้ว ก็จะน่าจะอยู่ในสภาวะที่ดอกเบี้ยทรงตัวระดับสูงไปสักอย่างน้อยก็จนถึงกลางปีหน้า แล้วก็เราอาจจะเห็นดอกเบี้ยลง ซึ่งอาจจะเป็น positive factor ให้กับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงประมาณปีหน้าเป็นต้นไป อีกอันหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของ geopolitical risk เพราะว่าเราจะเห็นว่าจะมีการเลือกตั้งในหลากหลายประเทศที่อาจจะเป็นการจุดชนวนความผันผวนให้กับตลาดได้ เช่น การเลือกตั้งในไต้หวันตอนต้นปีนะครับแล้วก็การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาตอนปลายปีตอน November แต่โดยภาพรวมทิศทางการลงทุนน่าจะสดใสมากกว่าปีนี้สาเหตุหลักก็เพราะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่มัน ถึงจุดสูงสุดแล้ว แล้วกำลังอยู่ในช่วงขาลง มันต้องสร้างพอร์ตที่ค่อนข้างมีกระแสเงินที่เหมาะสมนะครับ ในปีหน้าเนี่ยเนื่องจากดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรแล้ว การลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่สร้างกระแสเงินสูงได้ เช่นการลงทุนในตราสารหนี้ตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยที่ยิวค่อนข้างดีเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นตัว base ตัวหนึ่งเหมือนกันที่portfolio ควรจะมีไว้ ควรจะ diversify นะครับไปยัง หุ้นนะครับหุ้นที่เราพยายามเน้นก็คือหุ้น quality growth quality growth คืออะไรอย่างปีหน้าก็อาจจะเป็นหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่อาจจะมีปัจจัยพื้นฐานที่ดี แล้วก็หนี้ที่ต่ำในขณะที่ยอดขายก็ยังดีอยู่ ความสามารถในการทำกำไรก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจลงทุน อีกกลุ่มหนึ่งก็คงเป็นเรื่องหุ้นไทยนะครับ ซึ่ง valuation ค่อนข้างถูก แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่ ภาพ top down ลงมาดูเนี่ยอาจจะดีมากขึ้นกว่าปีนี้ เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักท่องเที่ยวที่อาจจะมีมากขึ้นนะครับ เรื่อง นโยบายต่างๆของภาครัฐที่อาจจะชัดเจนมากขึ้นในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ นอกจากนั้นก็ควรจะกระจายความเสี่ยงไปยัง asset class อื่นๆด้วย เช่น private asset private asset ก็จะมีหลากหลายประเภท ซึ่งเรามองว่าให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้าง ผันผวนน้อยในระยะยาวๆ แต่ก็ต้องคำนึงถึงสภาพคล่องด้วย ในพอร์ตก็จะมีแค่ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 10%ถ้าเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาวต่างประเทศก็น่าจะประมาณ 10%ตราสารหนี้ระยะสั้นในต่างประเทศประมาณ 15%การลงทุนในหุ้นไทยประมาณ 10%การลงทุนในหุ้นกลุ่ม Quality Growth หรือหุ้นเทคขนาดใหญ่อีก 10% Private Asset ก็เฉลี่ยประมาณ 10%เช่นกัน จะเห็นได้ว่าพอร์ตเนี่ยจะค่อนข้างกระจายดี
เราคาดหวังว่าช่วงปลายปีจนถึงต้นปีถัดไปอาจจะเป็นช่วงที่ดูสดใสมากกว่าช่วงต้นปีหรือช่วงครึ่งปีแรก สิ้นปีหน้าเนี่ยเราคาดหวังว่าดัชนีเราน่าจะเห็นได้ประมาณ 1,750 จุด ถ้าเรามองไปข้างหน้าผมคิดว่าเรายังมีโจทย์ทั้งเรื่องดอกเบี้ยอเมริกา ทั้งเรื่องเศรษฐกิจโลกที่จะชะลอตัวลง เรื่องของปัจจัยแวดล้อมต่างๆ เช่นเรื่องของภาวะสงคราม เรื่องของความไม่ชัดเจนของเรื่องนโยบายของเราเองในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตามเป้าหรือเปล่าเนี่ยมันยังมีคำถามอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะคาดหวังมันดีเกินไป แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อให้เวลามันจะคลายตัวขึ้นแล้วจะมีความชัดเจน ตรงนั้นคงจะเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นการเปิดโอกาสให้ภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันคึกคักขึ้น ผมแบ่งออกเป็น 2 อุตสาหกรรมเนาะในกลุ่มแรกเนี่ยเรามองจากปัจจัยพื้นฐาน ผมคิดว่าตัวของธุรกิจค้าปลีกนะฮะหรือหุ้นเรียกว่ากลุ่มพาณิชย์เนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มของเรื่องของการแพทย์ก็เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น 3 กลุ่มนะครับที่คิดว่าผลประกอบการในปีหน้าจะเติบโตดี แล้วก็ราคาหุ้นตอนนี้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างเรียกว่าต่ำมากๆ under value มากๆ อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มประเภทที่เรียกว่าอ่อนไหวกับอัตราดอกเบี้ย ก็คือหมายความว่าปัจจัยพื้นฐานจริงๆอาจจะไม่ได้มีปัจจัยอะไรมาก แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาลดลงมาค่อนข้างแรง เพราะว่าดอกเบี้ยสูง เช่นพวกหุ้นโรงไฟฟ้า หรือว่าพวกกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวก REIT สองธุรกิจนี้ปีหน้าผมคิดว่าน่าสนใจ เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยเริ่มมีการปรับลงเนี่ยผมคิดว่าจะได้ประโยชน์หุ้นไทยตอนนี้จริงๆมีเสน่ห์กับนักลงทุน ข่าวสารที่เราได้ยินปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรื่องของการเก็งกำไรเนี่ยทำได้ยาก ซึ่งอดีตหุ้นไทยเนี่ยเป็นหุ้นที่เก็งกำไรได้ด้วย ลงทุนได้ด้วย แต่ปัจจุบันดูเหมือนการเก็งกำไรจะทำได้ค่อนข้างยากจะด้วยเหตุผลหลาย ๆ ประการ แต่ถามว่าการลงทุนในหุ้นไทยผมคิดว่ายังมีเสน่ห์เพราะว่า1บริษัทขนาดใหญ่ปัจจัยพื้นฐานดีมีปันผล ราคาถูก แล้วทิศทางกำไรกำลังปรับตัวขึ้น จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเป็นนักลงทุนจริง ๆ แล้วนี่คือเสน่ห์สำคัญ ตัวเศรษฐกิจเองของเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีสภาวะที่เรียกว่าดอกเบี้ยจะไม่ได้สูงมากเงินเฟ้อไม่ได้สูงมาก การเติบโตก็เรียกว่ามีแรงขับเคลื่อนมาจากเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งปีหน้าเนี่ยตัวเลขการท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้อาจจะอยู่ประมาณสัก 27 ล้านนะดูจากตัวเลขล่าสุดปีหน้าเรามอง 35 ล้าน ก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของหุ้นไทย ผมย้ำว่าสำหรับการเป็นนักลงทุนเนี่ยยังมีอยู่ค่อนข้างมากครับ